โอ้
ยังไม่แกะเลย
เออ ยังไม่เสร็จเลยจะทำกับข้าวกินแล้วนะ
เจ
ทำกับข้าวกินแล้วนะ นี่ทอดไข่ดาวนะคะ
ได้
ไม่มีจานใส่ไข่เลยอ่ะ เอาไข่กี่ฟองคะ อ่ะพี่จะเอาไข่กี่ฟองคะ
เอา เอาเอา
อ่ะคุณลูกค้าจะเอาไข่กี่ฟองคะ
เอาอันนี
อันนี้เหรอ
้
เออ เอาข้าวกี่บาทคะ เอาข้าวสิบบาทหรือห้าบาทคะ
ไม่ที่ปากครับ
เอาเอาสิบบาทครับ โอ้โห เอาข้าวสิบบาทเลยเหรอ โอ้ อืม อันนี้ไข่ดาวนะคะ ไข่ดาวกินกับข้าวนะคะ นี่ ทอดไข่ดาวสุกแล้วค่ะ ไข่ดาวสุกแล้วค่ะ อ่า ใส่จานแล้วนะคะ ใส่จานแล้วนะคะ ไข่ดาว อุ้ย เอากลับหน้าเลย อุ้ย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  อ่า พี่เอาอะไรอีกไหมลูกคุณลูกค้าเอาอะไรอีกไหมคะ คุณลูกค้าสั่งกับข้าวอะไรอีกไหมคะ
ยังครับ
พะแนงเนื้อกับพะแนงเนื้อเอาไหมคะ
ดังแล้ว
นี่พะแนงเนื้อค่ะ นี่แกงพะแนงเนื้อนะคะ
เอาจังวะ
แกงพะแนงเนื้อเหรอ
ได้
อ๋อ แกงพะแนงเนื้อ อันนี้แกงพะแนงเนื้อนะคะ แกงพะแนงเนื้อไข่ดาวแล้วผัดกะเพรา ผัดกะเพราด้วยใช่ไหมคะ เดี๋ยวหาจานมาใส่ก่อนนะคะ อุ้ย อ้าว หกหมดเลย อืม
อ่ะไอ้นะ
เอาให้นะ โอ้ ขอบคุณค่ะ คุณลูกค้าจะเอาน้ำเปล่าหรือน้ำน้ำส้มดีคะ
ได้
เอาน้ำเปล่าหรือเอาน้ำส้มคะคุณลูกค้า
เอาเทิมครับ
เอาน้ำส้มเหรอ
ได้
อ๋อ เดี๋ยวได้นะคะ เดี๋ยวไปเสิร์ฟถึงโต๊ะเลยนะคะ
อาอืม
โอ้โหอ้ามกินข้าวกับไข่ดาว
ปาก ปากแก้ว
อ้าวมอนแน่
อื
อืม
ม
อันนี้พะแนงเนื้อค่ะ อันนี้พะแนงเนื้อค่ะ
ยังกลัว
ครับผม โอ้ อันนี้ อันนี้ผัดกะเพราค่ะ
อันนี้ครับ
เออ เอาใส่อันไหนคะ
ไออันนี้ครับ
อืม โอ้อันนี้ผัดกะเพราค่ะ ผัดกะเพรา ผัดกะเพราไข่ดาวค่ะ ลงตรงนี้เลยนะคะ นี่พะแนงเนื้อค่ะ พะแนงเนื้อนะคะ โอ้ อืม
เนี่ย
อืม อืม เอาต้มยำนะคะ นี่ต้มยำ ต้มยำปลากระพงค่ะ ต้มยำปลากระพงนะคะ
ตรงนี้ครับ
เอาใส่ตรงนี้ค่ะ
หนูใช่เองครับ
อืมค่ะ ต้มยำกระพง คุณลูกค้ารับอะไรเพิ่มไหมคะ
ห้องอ่ะอ่ะ
เพิ่มมาเออเหรอคะอ๋อมาตรงนี้ค่ะ
ได้
เดี๋ยวกำลังผัดนะคะ
เอาเขาเลย
เออ ขอบคุณค่ะ คุณลูกค้า
เดี๋ยวที่นี่อ่ะ
ค่ะค่ะ อืม อันนี้ต้มยำปลากระพงนะคะ
หนูให้ได้ยัง
อืม อืมอืม
หนู
อันนี้แกงเขียวหวานไก่นะคะ
หนู
คุณลูกค้า นี่แกงเขียวหวานไก่นะคะ
ยาหนูได้เองนะ
อืม <laughs> อันนี้แกงเขียวหวานไก่นะคะ คุณลูกค้า
หนูได้เอง
ค่ะ
หนูได้เองนะ
ค่ะ
หนูได้เอง
ค่ะค่ะ อืม
หนูได้เองนะ
ครับผม
หนูได้เอง
อืม อันนี้ต้มเป็ดพะโล้ค่ะ
อยาก
อ่าอันนี้ต้มเป็ดพะโล้นะคะ
อะไรหรอ
นี่นี่นี่ต้มเป็ดพะโล้ค่ะ
เอา
ต้มเป็ดพะโล้ค่ะ
แม่แม่มานี่หน่อย
อ่า คุณลูกค้ารับอะไรเพิ่มไหมคะ
ดู
เป็ดพะโล้ก็มี
ดูดูด
คูรับครับ อันนี้เป็ดพะโล้ค่ะ
แบบก็
โอ้ย เป็ดพะโล้ เป็ดพะโล้
จับจับ
อันนี้ต้มยำปลากระพงนะคะ นี่ต้มยำปลากระพงค่ะ
จั บจับจับ
อืม อันนี้ต้มยำปลากระพงนะคะ อ่ะ อือหือ
ใจยายะ
อ่า อันนี้ต้มยำปลากระพงค่ะ ต้มยำปลากระพง อันนี้เป็ดพะโล้นะคะ
ย่า
นี่เป็ดพะโล้ค่ะ นี่เป็ดพะโล้นะคะ นี่เป็ดพะโล้ค่ะ นี่เป็ดพะโล้ค่ะ เป็ดพะโล้
นี่ แกงไก่ค่ะ
อันนี้แกงไก่เหรอคะ
ไก่
อ่า
ไก่ไข่กะ
เหรอ
ไก่
อันนี้เป็ดพะโล้ค่ะ
เอาสองไก่กะ
ค่ะ เอาสองถ้วยเหรอคะ
ไก่
นี่ค่ะ ได้แล้วค่ะ
เจ้านี่
อ่า เป็ดพะโล้ได้แล้วพร้อมเสิร์ฟนะคะ
เอา เอา
คุณ คุณลูกค้ารับอะไรเพิ่มไหมคะ
อย่าเพิ่งลืมไปอ่ะ
เหรอคะ
ไก่
ค่ะ อิ่มแล้วคุณลูกค้าอิ่มแล้ว โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ คุณลูกค้า โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ โอกาสหน้า โอกาสหน้ามาอุดหนุนที่ร้านใหม่นะคะ คุณลูกค้าค่ะ นะคะ เอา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  อ้าว เสร็จแล้วค่ะ กับข้าวเสร็จแล้วค่ะ
นี่ค่ะ
เสิร์ฟ อ่า พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ
เอาไข่ค่ะ
ครับผม
เอา มียา
อะไรคะ
มาค่ะ ยากับกินค่ะ
เหรอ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 
แล้วไก่บ้าง
อืม
นะ
เออ มามามา อ่า
ยายดูวะโอ้
ครับผม รับอะไรเพิ่มไหมคะ
เนี่ย
รับอะไรเพิ่มไหมคะ
ดูครับ
โอ้ รถใหญ่เหรอคะ
ได้ครับ
โอ้โห ขี่รถคันใหญ่มา มากินข้าวที่นี่เลยเหรอคะ
ได้
โอ
เนื้อหับตาไก่ใหญ่ครับ
้ เหรอ
ใช่
เออ
หนังจังไง
อืม
ล่ะ
เหมือนกันเลย เหมือนกันเลยเหมือนกันเลย
เหมือน อ๋อ
จะไปทำงานแล้วเหรอใช่ไหมคะ
ใช่ ยังไม่ใช่เลย
อ่า เออ โอกาสหน้ามาอุดหนุนใหม่นะคะ
ยังไง
อ่าโอกาสหน้ามา เชิญมาอุดหนุนใหม่นะคะที่ร้านยินดีต้อนรับค่ะ ร้านอาหารยายนียินดีต้อนรับลูกค้านะคะคุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้ามา
อ่ะ ดูนี้จัง
เออ ค่ะคุณลูกค้ามาอุดหนุนหน่อยนะคะ
ดู ดู ดูนี้จังที่
อืม อ่าหนูนี้ดูนี้ตรงนี้อันนี้คือคือลูกค้าจะสั่งอะไรเพิ่มไหมคะ
นี้
อ๋อเหรอ
เนี่ย
อันนี้เป็ดพะโล้ค่ะอันนี้เป็ดพะโล้
นี้
อืม
นี้คืออะไร
อันนี้พะแนงเนื้อค่ะอันนี้แกงพะแนงเนื้อ
ไม่ใช่
คืออะไรล่ะ
ต่อ
แกงไก่เหรอ
ใช่
เออ <laughs> อันนี้เป็ดพะโล้ อันนี้ต้ม อุ้ยอันนี้ต้มยำปลากระพงค่ะคุณลูกค้าค่ะ
ไม่เจอเลย
สั่งอะไรเพิ่มไหมคะ สั่งอะไรเพิ่มไหมคะ
ไม่ไปหนูอ่ะ
เอาสั่งอะไรเพิ่มไหมคะคุณลูกค้า คุณลูกค้าสั่งอะไรเพิ่มไหมคะ
ยังครับ
เออ คุณลูกค้าเอาน้ำอะไรดีคะ
เอาน้ำ
เอาเอาน้ำเปล่าหรือน้ำส้มคะ
น้ำน้ำจังค่ะ
น้ำส้มเหรอ
ใช่
อืม
น้ำน้ำแม่ค่ะ
เหรอ
น้ำหนูค่ะ
น้ำหนู <laughs> น้ำหนูค่ะ อ้าว
อาหาร
อ๋อเหรอโอ้โอ้กินหน่อยค่ะกินหน่อย
ค่ะอา
โอ้โหอร่อยมากเลยค่ะต้มยำปลากระพงเนี่ยอร่อยมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ต้มยำปลากระพงอร่อยมากเลยนะคะ
อันนี้ทำเด็กค่ะ
เหรอคะ
ใช่
ต้มยำอร่อยมากเลยค่ะ
อันนี้หายใช่ค่ะ
ค่ะ ต้มยำปลากระพงอร่อยมากเลยนะคะ
หายได้ไง อ่ะ
ค่ะ
ยาปะ
อาหารร้านนี้อร่อยอร่อยนะคะ เชิญมาอุดหนุนได้นะคะ
ที่หนู
อะ เชิญเชิญมาอุดหนุนใหม่นะคะอาหารอาหารที่ร้านยายนีอร่อยนะคะ
ที่ หนูก็ ไม่ต้อง
มามาอุดหนุนยายนีหน่อยนะคะคุณลูกค้า
เอ้ยเปิดได้แล้ว
อืม
ย่าหาหนูเปิดได้แล้ว
อ๋อเปิดอุ้ยตายเปิดได้แล้วเหรอ
ใช่
โอ้โห
หนูลงได้เลย
เหรอเหรอ
ใช่
ไปทัวร์บ้านใหม่กันแค่นี้นะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ช่องสุวรรณีวงศ์ศรีแก้วหน่อยนะคะบ๊ายบายสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับก่อน
ดีครับ
สวัสดีครับยกมือด้วย ยกมือด้วยสวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์ให้น้องมาเฟียหน่อยนะคะบ๊ายบาย
ไปเดียวไปไป
บ๊ายบาย
จ้าชุ
สาธุ <laughs>